สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นการดูดวงชะตาของคนที่เกิดราศีตุลนะคะเป็นการดูดวงดาวแบบจรนะคะโดยดูระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะโดยวิธีการดูดวงของดิฉันจะมี 2 รูปแบบก็คือไพ่ยิปซีและพลังตัวเลขพญานาคราชโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะก่อนที่จะไปดูโหราศาสตร์ค่ะการดูดวงชะตาในคลิปนี้เป็นการดูโดยเกณฑ์ภาพรวมนะคะซึ่งไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆนะคะผู้ดูทุกคนนะคะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆนะคะดูอยู่เสพอยู่ค่ะถ้าพลังไพ่ยิปซี การทำนายตัวเลขออกมาเป็นด้านบวกด้านดีพลังงานดีๆเรารับไว้ไปปรับไปแก้หรือเอาไปพิจารณาต่อไปค่ะนะคะส่วนพลังงานไม่ดีค่ะนะคะไพ่ออกมาไม่ดีผลทำนายไม่ดีนะคะสิ่งสำคัญเลยเราอย่าเอาความรู้สึกความคิดเราไปเครียดวิตกกังวลกับผลทำนายค่ะให้เรานะคะแค่ระมัดระวังค่ะใช้วิจารณญาณและก็นะคะ ถ้าไม่ดีเลยก็ทิ้งไปเลยค่ะเพราะความสำเร็จของเราทุกคนค่ะ นะคะขึ้นอยู่กับโลกภายในก็คือจิตของเราคือความคิดและความรู้สึกค่ะเราทุกคนสามารถเป็นคนเหนือดวงชะตาได้โหราศาสตร์เป็นเพียงแค่แนวทางแนะนำ และนะคะเหมือนให้เราไม่ประมาทแค่นั้นเองมันเป็นการเก็บสถิตินะคะตั้งแต่อดีตค่ะดวงดาวมันเกิดจากการเก็บสถิติพฤติกรรมของมนุษย์ค่ะฉะนั้นหากเราอยู่เหนือดวงชะตาเราก็สามารถที่จะดึงดูดนะคะเนรมิตชีวิตของเราได้นั่นเองเรามาเริ่มดูจากไพ่ยิปซีกันก่อนเลยค่ะไพ่ยิปซีดิฉันจะดูด้วยไพ่ทั้งหมดนะคะ7ใบค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะเป็นการดูไพ่จรเช่นเดียวกันกับนะคะพลังตัวเลขพญานาคราชนะคะไพ่ยิปซี7ใบดิฉันจะหยิบมา7ใบนะคะและก็ดูให้กับเพื่อนๆนะคะทั้งหมด7ใบนะคะ ไพ่พลังไพ่ออกมาดีเราก็นำ รับไว้ได้ค่ะนะคะพลังไพ่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปเลยนะคะมาดูค่ะ7ใบสื่อถึงอะไรบ้างนะคะ7ใบนะคะ เรื่องแรกก่อนเลยค่ะตัวตนของคุณค่ะนะคะเนื่องจากนะคะคุณเป็นราศีตุลค่ะราศีตุลเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรราศีตุลเป็นดาวนะคะศุกร์นั่นเองนะคะมักจะมี เป็นคนที่มักจะนะคะชอบการเรียนรู้ชอบเทคโนโลยีชอบการเปลี่ยนแปลงชอบความก้าวหน้าค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความก้าวหน้าการมองไปข้างหน้าการเจริญเติบ การขยายการเจริญเติบโตการเรียนรู้ นะการพัฒนาตัวเองค่ะรวมถึงนะการก้าวไปข้างหน้าค่ะนะคะฉะนั้น คุณมักจะมีความคิดเรื่องเงินค่ะจะเห็นนะคะว่าไพ่ใบนี้ชายหนุ่มถือเงินอยู่ คิดเรื่องอนาคตเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องความสำเร็จค่ะและคิดแล้วดีไหมดีค่ะนะคะไพ่ใบนี้เป็นตัวตนของคุณด้วยคิดแล้วเฮงคิดแล้วรวยวางแผนทำให้มันประสบความสำเร็จเลยค่ะไพ่ใบนี้หมายความว่าสิ่งที่คุณคิดกำลังจะเกิดเป็นรูปนามธรรมมากขึ้นนะคะและมีเกณฑ์ที่สิ่งที่คุณคิดจะได้ขยายสิ่งที่คุณคิดจะได้ลงมือและประสบความสำเร็จค่ะนั่นคือตัวตนของคุณไพ่ใบแรกค่ะบ่งบอกถึงชายหนุ่มที่มองอนาคตถึงความก้าวหน้ามองเรื่องการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะนี่คือตำแหน่งไพ่ค่ะส่วนเรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างการเงินค่ะนะคะการเงินที่ผ่านมาของคุณอาจจะมีรั่วไหลเยอะค่ะไหลเป็นน้ำเลยแต่นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกเป็นพระราชา นั่งบนบัลลังก์อยู่กลางแม่น้ำค่ะหมายความว่าปกครองได้ค่ะแม้คุณจะมีรายจ่ายเยอะนะคะคุณก็สามารถมีเงินเอาไปจ่ายได้ค่ะนะคะยังสบายดีอยู่ค่ะนะคะการเงินยังพูดถึงตะวันอีกฉะนั้นคุณจะมีไอเดียความคิดใหม่ๆในการที่จะทำให้คุณได้เงินมาค่ะอาจจะขยายกิจการนะหรือไปลงทุนสิ่งใหม่ๆและทำให้คุณได้เงินกลับมาค่ะฉะนั้นมีโอกาสเรื่องการเงินคุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆมีแนวความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับการหาเงินและคุณก็จะได้เงินมานะคะสิ่งหนึ่งเรื่องการเงินต้องระวังเลยเพราะพระราชานั่งบนกลางแม่น้ำหมายความว่ามักจะบางทีอารมณ์เราค่ะตามใจอารมณ์คุณอาจจะเปคุณอาจจะจ่ายอะไรไปตามอารมณ์และทำให้คุณมานั่งเครียดทีหลังได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนะคะอย่าตามใจอารมณ์ของเรามากนักนะคะช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายถ้าเป็นรายจ่ายที่จำเป็นเพื่อขยายกิจการคุณจ่ายไปเพราะมีเกณฑ์ได้รับกลับมาแต่ถ้ารายจ่ายที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นเอาไปจ่ายที่มันไม่ก่อให้เกิดทรัพย์สินรายได้ต้องระวังนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าต้องระวังรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะทำให้คุณค่ะนะคะโอ้นะหามาได้ไหลออกนะคะหรือช็อตในภายหลังได้นะคะฉะนั้นการเงินคุณมีเกณฑ์จะมีเข้ามานะคะหากในอดีตค่ะไพ่ใบนี้บอกว่าอดีตนะคะคุณมักจะ กังวลหรือเครียดก็แล้วแต่อาจจะเครียดจากการห่วงบุตรบริวารนะคะหรือนะคะ คนในครอบครัวเรื่องการเงินกำลังจะได้รับการแก้ไขเรื่องการเงินนะคะนี่คือภาพรวมของการเงินค่ะนะคะฉะนั้นอย่าไปวิตกกังวลค่ะหากวันนี้คุณกำลังเครียดวิตกเรื่องการเงินอยู่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพื่อให้เรารับพลังงานดีๆค่ะพอเรารับพลังงานดีๆเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆหรือสวดมนต์อยู่สวดมนต์ไหว้พระที่บ้านก็ได้เพราะการทำสมาธิที่ดีที่สุดคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะการสวดมนต์จะทำให้คุณมีสติและคุณจะรับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลและคุณก็จะเห็นวิธีการหาเงินค่ะนี่คือเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนการงานล่ะการงานมีโอกาสขยายกิจการได้เริ่มทำสิ่งใหม่นะคะไพ่ใบนี้ หมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะการก้าวไปข้างหน้าค่ะนะฉะนั้นคุณจะมีไอเดียความคิดใหม่ๆในการขยายกิจการการงานของคุณโดดเด่นมากว่าคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะขยายเดินทางไกลหรือไปต่างประเทศได้นะคะฉะนั้นการเงินต้องเรื่องของการงานให้ระวังนิติกรรมสัญญาหรือความเครียดวิตกกังวลของคุณค่ะบางทีคุณอาจจะเครียดเรื่องการงานมากเกินไปหรือเครียดบางเรื่องบางราวนะคะก็ต้องระวังเพราะมันอาจจะส่งผลให้เราตัดสินใจที่ผิดพลาดได้นะคะในเรื่องของการเงินนะกับการงานมันจะมาด้วยกันเสมอนะคะส่วนใครที่ทำงานประจำค่ะนะในช่วงที่ทำงานประจำ อาจจะมีงานหลายเรื่องเข้ามามีการแข่งขันในองค์กรของคุณค่ะบางครั้งก็เหมือนกับคุณอาจจะอยู่ในสนามรบเลยถ้าเกิดคุณทำงานหรืออาจจะมีงานให้ เข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ว่างงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องงานค่ะสำหรับความรักเป็นยังไงความรักดีค่ะคุณจะมีเสน่ห์มากช่วงนี้นะคะนะถ้าเกิดคุณมีครอบครัวอยู่แล้วจะมีมหาเสน่ห์นะคะบางทีอาจจะทำให้คนข้างนอกมาชอบคุณได้ทำให้แฟนคุณหึงได้นะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะอย่าแจกมหาเสน่ห์มากเกินไปนะคะฉะนั้น คนมีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้จะทำให้คุณกับแฟนอาจจะนะงองแงกันได้หึงหวงกันได้เพราะความมีเสน่ห์ของคุณนั่นเองนะคะส่วนคนโสดค่ะนะคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามานะคะเป็นคนสูงวัยคนทางไกลนะคะสำหรับคนโสดนะคะนี่ก็คือความหมายของไพ่ค่ะหลักๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างค่ะตัวเลขอยากจะบอกอะไรนะคะตัวเลขนะคะเรามาดูก่อนนะคะว่ามีดาวเด่น เกี่ยวกับชีวิตของคุณมีดาวอะไรบ้างนะคะช่วงนี้ค่ะดาวที่กำลังจรอยู่จรทุกราศีนั่นก็คือนะคะดาวพุธค่ะนะคะและก็ดาวพฤหัสนะคะดาวศุกร์ค่ะนะที่เห็นโดดเด่นนะคะและก็นะคะ ดาวเสาร์ ดาวจันทร์นั่นเองนะคะรวมถึงดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดาวเกตนะคะที่จรอยู่ณตอนนี้ค่ะนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะในด้านที่มันเป็นเล็งและเป็นเรื่องของโชคลาภของคุณเลยเป็นลาภะเลยนะลาภะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะจากที่คุณเครียดคุณทุกข์อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่จะคลี่คลายและมีเกณฑ์ได้รับ ทรัพย์ก้อนใหญ่ค่ะมีเกณฑ์ได้รับเงินค่ะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงแล้วดีค่ะนะเงินปั้งงานปั้งค่ะนะคะฉะนั้นมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งเดือนเลยนะคะเพราะลาภะหรือโชคลาภของคุณมันตก ดาวเกตดาวเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ sixth sense พิเศษของคุณนะคะลางสังหรณ์พิเศษของคุณนะคะรวมถึงมีดาวศุกร์อยู่อีกดาวศุกร์คือเรื่องการเงินอยู่แล้วและไปตกลาภะอีกนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินแบบเป็นก้อนหรือนะคะ มาแบบไม่รู้ตัวเลยอยู่ๆก็มีคนเอาเงินมาให้คุณนะคะหรือมีโชคมีลาภแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ และมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เดินทางไกลไปต่างประเทศเพราะดาวเกตหมายเลข9ยังหมายถึงไปต่างประเทศเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยฉะนั้นนะคะเงินของคุณลาภของคุณอาจจะมาจากคนทางไกลหรือต่างประเทศต่างชาติได้นะคะนี่ก็คือสำหรับลาภะนอกจากนี้ สุภะความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จก็ไปตกในดาวอาทิตย์ด้วยนั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์หมายถึงวาสนาบุญเก่าอยู่แล้วนะคะอำนาจชื่อเสียงค่ะฉะนั้นคุณมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของการงานมีชื่อเสียงเกียรติยศเข้ามาในชีวิตของคุณจากการสื่อสารจากบุญเก่าส่งผลคุณและเล็งมาที่ กระดุมพระการเงินของคุณอีกเล็งมาที่การเงินของคุณอีกนะคะสุภะคือความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง และเป็นตำแหน่งราชาโชคอีกโอ้โหโชคหลายชั้นมากนี่คือจุดเด่นเลยนะเนี่ยนะจุดเด่นยิงมาที่เงินอีกเขาเรียกว่าเล็งกันนั่นเองนะคะดาวอาทิตย์เล็งมาที่ดาวนะ ดาว จันทร์ค่ะ มหาเสน่ห์นั่นเองพูดและเป็นเสน่ห์ค่ะนะคะพูดและเป็นเสน่ห์ และก็การเงินของคุณก็โดดเด่นแต่ข้อระวังนะก็มีข้อระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวหรือเชื่อคนง่ายเวลาคุณทำธุรกิจต้องตรวจสอบเอกสารดีๆค่ะเดี๋ยวเราไปเจาะกันค่ะมาเจาะนะในเรื่องของตัวตนของคุณคือศุกร์อยู่แล้วดาวศุกร์หมายถึงคนที่นะพัฒนาตัวเองนะคะและก็เป็นคนที่นะคะชอบการเรียนรู้เทคโนโลยีหรือมองอนาคตค่ะนั่นคือดาวศุกร์ค่ะหัวการค้าถ้าเกิดคุณเป็นลูกจ้างคุณก็มักจะนะมีเสน่ห์ต่อเจ้านายเพื่อนร่วมงาน มักจะมีงานเข้ามาหาคุณเสมอคนจะชอบคุณนั่นเองนะคะด้วยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้ากับคนง่ายและรู้ทันคนค่ะนี่คือตัวตนของคุณและตัวตนของคุณค่ะดาวศุกร์มักจะคิดเรื่องการเงินคิดเรื่องอนาคตความก้าวหน้าค่ะ มันไปเล็งไปที่ดาวพฤหัสค่ะ ลัคนาของคุณเล็งไปที่ดาวพฤหัสกับดาวเกตและตกอะไรตกราชาโชคอีกโอ้โหหมายความว่ายังไงมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรเทพเทวดาให้พรนะคะวันนี้ค่ะคุณฟังอยู่หมั่นสวดมนต์ค่ะทำบุญค่ะอธิษฐานจิตค่ะเปิดรับพลังจักรวาลพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคุณก็จะดึงดูดเงินมีแต่เงินไหลเข้าค่ะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภกับคุณคุณอาจจะได้ลาภลอยคุณอาจจะได้เงินก้อนนะคะนะและมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะอาจจะได้ทรัพย์สินจากต่างประเทศได้เพราะราหูยังหมายถึงต่างประเทศอีกต่างภาษาอีกนะคะ นะนอกจากนี้นะ ตัวของคุณนะตัวตนของคุณเนี่ย มีดาวอาทิตย์อีกเกี่ยวข้องนะคะนี่ก็คือเรื่องดีหมดเลยเราไปดูในเรื่องของเจาะลึกในเรื่องของการงานบ้างนะคะการงานเป็นยังไงการงานของคุณค่ะนะคะ กรรมะของคุณ ตก พุธค่ะพุธคู่กับ จันทร์ค่ะหมายความว่าการสื่อสารของคุณการมีมิตรมากยิ่งดีการสื่อสารหรือการเจรจาจะประสบความสำเร็จทำให้คุณได้เงินฉะนั้นนะเงินของคุณจะมาจากปากของคุณค่ะงานที่คุณจะประสบความสำเร็จมาจากปากค่ะและมันเล็งไปที่ดาวเสาร์หมายความว่าคุณมีโอกาสได้รับทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์จากการพูดค่ะ ได้รับทรัพย์หรือเงินจากการสนทนาค่ะฉะนั้นงานของคุณอาจจะเข้ามาเยอะจนคุณเหนื่อยจนคุณเบื่อเลยบางครั้งอารมณ์ของงานเยอะบางทีก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะเหนื่อยเลยนะคะนะฉะนั้นและอาจจะส่งผลให้คุณคิดมากด้วยเพราะดาวเสาร์ยังหมายถึงการคิดมากการกังวลด้วยนะคะฉะนั้นต้องระวังการคิดมากการกังวลในเรื่องของการงานนะคะปล่อยไปค่ะอย่าไปเครียดกับมันทำงานให้สนุกคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะนั่นคือในส่วนของการงานเรามาดูต่อนะคะนอกจากการงานแล้วนะคะก็ยังมีนะคะสิ่งที่การงานโดดเด่นคือโชคลาภจากการงานค่ะเพราะมีดาวศุกร์หมายความว่างานที่คุณไปพูดไปจาก็จะทำให้คุณได้เงินค่ะและก็งานคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะหรือคนต่างประเทศหรือเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะนอกจากนี้การงานของคุณค่ะจะสร้างความสำเร็จแบบนะคะทวีคูณให้กับคุณนั่นเอง สิ่งที่คุณทำไว้โดยเฉพาะหากคุณทำธุรกิจคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับดอกผล ที่เห็นได้ชัดเจนนี่คือเรื่องของนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการงานของคุณและการเงินของคุณค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะการงานที่คุณจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะการงานของคุณนะคะ นะสิ่งหนึ่งงานของคุณค่ะคุณก็จะมีทีมงานค่ะที่ ช่วยเหลือคุณมันก็จะมีส่วนหนึ่งทีมงานก็อาจจะมาให้คุณต้องแก้ปัญหานะคะมาช่วยแก้ปัญหาบางครั้งก็อาจจะทำให้คุณต้องไปเหนื่อยไปแก้ไปช่วยทีมงานมากขึ้นค่ะแต่ให้คุณคิดไว้ค่ะทำงานมันเป็นทีมค่ะถ้าทีมงานเราทำงานดีงานของเราก็ประสบความสำเร็จแค่นั้นเองนะคะ นะนอกจากนี้ค่ะเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเด่นเรื่องนะคะคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์งานที่เหมาะกับคุณมากเลยช่วงนี้ใครที่ว่างงานอยู่กำลังมองหางานให้มองหางานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะหางานเกี่ยวกับกราฟิกดีไซน์งานอะไรที่เป็นงานออนไลน์คอร์สออนไลน์สอนคนนะคะหรือขายสินค้าผ่านออนไลน์จะรุ่งมากเลยนะคะเพราะมันเกี่ยวกับสื่อสารนั่นเองนะคะงานของคุณมันเกี่ยวกับสื่อสารและออนไลน์มันคือการสื่อสารค่ะอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารการพูดนะคะต่างๆคุณทำและรวยประสบความสำเร็จค่ะนี่คือเรื่องของการงานนะคะ นะนอกจากนี้นะคะมาดูในเรื่องของการเงินเจาะลึกนิดนึงดาวที่เกี่ยวกับการเงินคุณโดดเด่นนะคะ และนะคะตกสุภะด้วยลาภะด้วยนะคะเป็นมหาเฮงหมดเลยนะคะที่ดิฉันบอกว่าจุดเด่นของคุณนั่นเองเรื่องการเงินนะคะนะมีสุภะเรื่องดาวอาทิตย์ดาวพุธและลาภะก็คือโชคลาภนะคะก็ตกเงินอีกตกอังคารอีกตกศุกร์อีกคุณลุยลุยคุณทำค่ะลุยลุยทำเงินคุณก็จะได้รับเงินค่ะนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเหนื่อยและคุณได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนนะคะเรื่อง กระดุมพระนะคะคุณจะมีมหาเสน่ห์ในการพูดคุยกับคนมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทรัพย์สินจากการพูดและก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเดินทางไกลและได้รับลาภด้วยนะคะส่วนข้อที่ต้องระวังเรื่องการเงินคือตรวจทานเอกสารดีๆเวลาคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินนะรอบคอบเรื่องการเงินค่ะและเวลาคุณจะจ่ายอะไรก็แล้วแต่นะตรวจทานให้ดีค่ะนะอย่าใจร้อนอย่าตามใจตัวเองเรื่องการจ่ายค่ะนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะก็ทำให้มันก็จะป้องกันการรั่วไหลของบัญชีนั่นเองเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะรั่วไหลนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ นะและก็ระวังคนที่จะเข้ามามีเขาอาจจะมาให้คุณช่วยเหลือหรือนะชวนคุณไปลงธุรกิจนู่นนี่อย่าเพิ่งไปเชื่อใครง่ายค่ะตรวจทานให้ดีก่อนคนนั้นเป็นใครเอกสารก็เป็นยังไงอย่าเพิ่งลงนามถ้าเราไม่มั่นใจเอกสารก็อาจจะให้นักกฎหมายหรือคนช่วยดูให้กับเราสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจนะคะส่วนใครเป็นลูกจ้างเงินก็จะเข้ามาจากงานผู้ใหญ่โชคลาภเพราะตอนนี้ค่ะ มันมีหลายทิศค่ะที่คุณอาจจะได้เพราะลาภะโชคลาภก็มีค่ะโชคลาภเล็งไปที่ปัตตนุครอบครัวคุณได้บุตรบริวารคุณได้หมดเลยนะคะและนะคะโชคลาภที่เป็นราชาโชคก็มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญเก่าของคุณด้วยนะคะสำหรับใครที่ทั้งเป็นลูกจ้างและนะคะเจ้าของกิจการนั่นเองนะนี่ก็คือเรื่องการเงินโดดเด่นค่ะ4เลย4ดาวนะคะที่ให้เรื่องดีๆนะคะราชาโชคนะคะและก็มหาเฮงอีกนะคะเราไปดูต่อเรื่องความรักค่ะความรักเป็นยังไงความรักของคุณนะคะตกในเรื่องของนะคะความรักตกเกี่ยวกับนะคะความรักเกี่ยวกับนะหรือหุ้นส่วนของคุณค่ะ ตกเกี่ยวกับ ดาวศุกร์ค่ะนะ ดาวพฤหัสนะดาวพฤหัสและราหูค่ะ เป็นนะคะฐานนะคะปัตตนุของคุณนั่นเองนั่นหมายความว่าความรักของคุณนะคะนะ ภรรยาหรือสามีคุณค่ะก็จะ โอ้โหช่วงนี้ค่ะนะรักคุณมากเลยบางครั้งค่ะด้วยความรักตัวคุณเองก็มีมหาเสน่ห์อยู่แล้วเพราะเป็นดาวศุกร์นะคะก็อาจจะทำให้แฟนคุณนะคะรักคุณมากก็อาจจะคิดมากนะคะหรือหึงหวงคุณได้เป็นพิเศษนะคะช่วงนี้เขาอาจจะหึงหวงคุณเป็นพิเศษเพราะคุณจะยุ่งกับงานค่ะยุ่งกับการหาเงินค่ะบางทีเขาก็อาจจะเข้าใจผิดคุณก็อาจจะต้องไปเคลียร์กับเขาสักเล็กน้อยค่ะนะคะแต่โดยรวมยังไงก็แล้วแต่นะคะแฟนคุณก็ยังรัก กับคุณดีอยู่ค่ะไม่มีปัญหาอะไร ก็ให้ระวังการเข้าใจผิดกันแค่นั้นเองนะคะและก็ระวังนะคะคนอื่นจะมาคุยให้แฟนคุณเข้าใจผิดนะคะก็ต้องพยายามเคลียร์กันบอกเขาให้ชัดเจนว่าเราทำงานอยู่สร้างอนาคตกันอยู่ค่ะนะคะนั่นก็คือความรักส่วนคนโสดค่ะก็มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามาค่ะเพราะมีดาวพฤหัสตกอยู่ในปัตตนุนะคะและเป็นดาวดีด้วยนะคะและก็เป็นตำแหน่งของราชาโชคด้วยของนะคะคนที่โสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามานะคะนี่ก็คือสำหรับความรักค่ะนะคะส่วนข้อที่นะดิฉันจะสรุปข้อที่ดีและข้อที่ต้องระวังค่ะนะดวงชะตาของมนุษย์เราค่ะจะมีทั้งบวกและลบเสมอจุดเด่นจุดอ่อนค่ะให้เรานำจุดเด่นๆหรือด้านบวกๆเอาไปใช้กับชีวิตเราค่ะส่วนจุดนะจุดอ่อนหรือด้านลบค่ะให้ควบคุมระมัดระวังค่ะและอย่าไปกังวลและอย่าไปยึดไว้นะคะให้เรายึดเฉพาะความรู้สึกดีๆไว้เท่านั้นค่ะ เรามาดูด้านเด่นค่ะราชาโชคดาวพฤหัสจะได้รับมาแบบนะฉับพลันนะหรือสิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตส่งผลนั่นเองนะคะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับ นะเขาเรียกว่าบุญเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรค่ะได้รับโชคลาภลอยค่ะมีทั้งโชคที่หนึ่งคือราชาโชคโชคครั้งที่สองเป็นนะเป็นลาเทวีราชาโชคค่ะและก็ยังมีกัมมะลาภะโอ้โหมหาโชคเลยนะคะนี่คือด้านดีค่ะเป็น เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าบุญบารมีที่คุณสร้างอดีตไว้แบบไหนคุณจะได้รับแบบนี้นะคะจะได้รับแบบเต็มที่มากในเดือนนี้นะคะในเดือนกรกฎาคมนั่นเองฉะนั้นแต่ละคนที่ฟังวันนี้นะอาจจะรับแตกต่างกันไปแต่ดิฉันก็เชื่อว่าได้รับกันแทบทุกคนค่ะเพราะมันเป็นเรื่องของบุญคุณก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระภาวนาจิตไว้ค่ะเพื่อเปิดรับสิ่งดีๆรู้สึกดีๆไว้เปิดรับด้วยอารมณ์เราค่ะนะอารมณ์ของเรายิ่งรู้สึกดีคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาจักรวาลจะให้สิ่งดีๆกับคุณพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณนะคะเราพร้อมรับไว้ก่อนค่ะเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆส่วนข้อที่เป็นจุดอ่อนหรือต้องระวังเลยเพราะมันมีดาวนะ ดาวมรณะยิงไปที่จุดนะคะที่ต้องระวังนะคะก็คือ การเงินของเราหมายความว่าได้เงินมาคุณอาจจะจ่ายเงินค่ะหรือนะตามใจตัวเองคุณรับโชคหรือคุณรับเงินมาและคุณจ่ายโดยอารมณ์ค่ะนะคะไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนต้องระวังการจ่ายแบบเปเปเปอย่างเดียวนะคะและก็จะทำให้คุณมาทุกข์มาเศร้าทีหลังตรงนี้ต้องระวังนะคะและนะคะสิ่งที่ต้องระวังเรื่องรายจ่ายแล้วต้องระวังเรื่องความรักเช่นเดียวกันเพราะนะความรักเนี่ยก็ต้องระวังเพราะคุณเป็นมหาเสน่ห์ค่ะแฟนคุณอาจจะคิดวิตกกังวลหรือเข้าใจผิดก็ต้องเคลียร์กันดีๆค่ะนะฉะนั้นก็ต้องระวังนะมั่นคงในความรักของเราไว้ค่ะนะคะและก็นะสื่อสารให้กับแฟนให้เข้าใจกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะและนะคะส่วนคนที่โสด สิ่งหนึ่งคนที่โสดค่ะจะเจอคนที่ใช่แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเรียนรู้อย่าเพิ่งใจร้อนไปนะคะ และสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งวินาศมันตกในเรื่องของสื่อสารอยู่ด้วยนะคะสื่อสารมันจะมี ดาวพุธเนี่ยมันจะมีตก ด้านที่ดีก็คือเรื่องสื่อสารตกในกรรมะสื่อสารแล้วรวยแต่มันก็มีดาวพุธไปตกในส่วนของนะวินาศอยู่ด้วยนั่นหมายความว่านะคะคุณสื่อสารก็มีทั้งทำให้คุณได้เงินและก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะ ช็อตเงินเลยก็ได้หรือตัดสินใจผิดพลาดก็ได้ฉะนั้นนะต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยเช่นเดียวกันต้องระวังเรื่องอารมณ์ร้อนด้วยนะคะอารมณ์ร้อนหรือตัดสินใจไวหรือเชื่อคนง่ายด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้มันก็จะมีจุดที่ต้องระมัดระวังนะเวลาคุณจะไปลงทุนธุรกิจก็ตรวจทานเอกสารอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายค่ะเพราะงานของคุณค่ะมันจะเกี่ยวกับการสื่อสารหรือเกี่ยวข้องกับการพูดคุยกับคนตรวจทานดีๆค่ะก็จะป้องกันความเสี่ยงให้กับเราได้นะคะส่วนนะคะอารมณ์ของคุณนะคะก็ ต้องระวังเพราะคุณอาจจะเครียดสิ่งนู้นสิ่งนี้งานเข้ามามีหลายเรื่องก็อาจจะทำให้คุณกังวลและเกิดเป็นอารมณ์ได้นะคะนี่ก็คือข้อที่ต้องระวังและวิธีที่จะช่วยเราได้ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนะคะทำให้เรารู้สึกดีนะคะอธิษฐานจิตไปไหว้พรนะคะทำทุกๆวันค่ะเปิดรับสิ่งดีๆและสิ่งที่นะคะเป็นพลังลบๆมันจะหายไปเองค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ที่นำมาแบ่งปันสำหรับชาวราศีตุลนะคะดูแล้วภาพรวมเป็นเรื่องดีมากกว่าเรื่องร้ายนะคะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะมีสติในการใช้ชีวิตค่ะปิดท้ายด้วยกฎแรงดึงดูดค่ะเพราะดิฉันเขียนหนังสือเกี่ยวกับพลังจิตในตัวเองในแง่ของวิทยาศาสตร์หลายเล่มค่ะคนทุกคนค่ะสามารถนะคะเป็นคนเหนือดวงชะตาได้เราแค่ควบคุมความคิดความรู้สึกของเราให้ได้ค่ะมันคือพลังจิตของเราค่ะธรรมะทุกศาสนาสอนเนี่ยคือเรื่องจิตเลยจิตก็คือความคิดของเราความรู้สึกของเราถ้าเราคิดรู้สึกด้านดีๆเราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆแต่หากเราคิดและรู้สึกด้านไม่ดีเราก็ดึงดูดสิ่งไม่ดีเพราะนี่คือกฎไสยธรรมค่ะเขาเรียกว่ากฎธรรมชาตินะและทุกคนค่ะเพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะเลือกได้ เราเป็นผู้เลือกเสมอค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะปิดท้ายดิฉันจะปิดท้ายด้วยตำราโหราศาสตร์ที่ดิฉันเขียนและนำมาประกอบในการทำนายนะคะนั่นก็คือคู่มือหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ